ต้องยกไปทำไม ยกให้นิ้วก้อยที่
คืนแรกก็ต้องขึ้นดิ
ครั้งครั้งแรกต้องไม่ขึ้น
ครั้งแรกต้องไม่ขึ้น
ต้องถามก่อน ถามก่อน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่ขึ้นคือ
ก็ไม่ใช่ครั้งแรกต้องขึ้นใช่ป่ะครั้งแรกขึ้น
อธิษฐานเหมือนเดิมถูกป่ะ
ครั้งที่สอง สอง
ครั้งที่สองก็อธิษฐานอีกครั้ง
ถึงจะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นต้องหมดแรงหรือเปล่า
นั่งเลยก็นั่งนั่งเสมอหน้าตา
ขนาด
เราต้องขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ
ครั้งแรกเขาบอกว่า ครั้งแรกขึ้นใช่ป่ะ
อ๋อ
เอาใหม่ ถามซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
มันหมดแรงแล้วไง ไอ้นี่โน้ตขึ้นหรือไม่ขึ้น ฮะ
ขึ้นแบบ
มันเป็นคำถามเดิม
เหมือนไม่กล้ายกเลย เหมือนไม่กล้าเสียตาม
ให้ดูเสียงเซียมซีเล่นเลย
โอ้ไม่ดีไม่ดีเสียตังค์ปะเนี่ย เออมันต้องเซียงแบบอย่างนี้ดีกว่า
แบบเขย่านี่ไง มีหมดทุกอย่างไม่มีไอ้นั่นหรอ
อ๋อโยน
โยน เลขเดิมป่ะ ถ้าเลขเดิมนี่แม่นแล้วนะ
ไปยกช้างอีกที ไม่เข้าหรอก
ใส่ตังค์
แบงค์ยี่สิบใช่ไหม
โอ้ยร้อน
ร้อนโดนแดดบ้าง จะได้มีวิตามิน
ดำหมดแล้ว
วิตามินดีหมดแล้ว
อะไรมันจะดำเร็วอย่างนั้นล่ะ
ทำเร็วมาก
ครับ
เนี่ยตรงนั้นเนี่ยสวยอ่ะอันเนี้ย
ไหนอ่ะ
ตรงไหนจ๋าตรงไหน
ตรงร่มก็ได้ไหมร้อน
ไปตรงร่มแล้วถ่ายเข้ามา
โทษโทษโทษตั้งใจ
ร่มดีกว่าปลาร้อน
ตรงร่มนี่แหละ
ไปตรงร่มร่มมันถ่าย
นี่แม่ไอ้ตรง เนี่ย
นานนี่ก็สาสาน้องสอน
ค่ะ ดูช้าง
โอ้ยนี่นี่เห็นนี่
เออเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยตรงไหน
หน้าด่างเปล่า
ก็เป็นลายลายดิ
หน้าด่างมันลาย
อ่าได้ได้
มาไหนๆก็ร้อนแล้วมา
เป็นลายเป็นลาย
อ่า
ร้อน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  น้องๆครับ
เอาเลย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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มาถ่ายรูปกันก่อน มาให้หมดมาให้หมด
เป็นน้องตอนนี้เป็นน้องเลย
มา พี่ครับด้วยครับ
อ่าทำเวลาครับทำเวลา พี่แขกไม่พ้น
อ่า
หนึ่งสองเดี๋ยวนะครับขอเช็ครูปก่อน
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ไม่ถ่ายด้วยกันเหรอมาดิ
อ่ะ
พี่แจ๊คไม่ถ่ายด้วยกันเหรอ
โอเคครับ
ครับเสร็จแล้วครับโอเคขอบคุณครับ
นะคะ
พี่คะ
ครับมามาจ้ะจ้ะ
ฝากหน่อยดิน้องหนู พี่เขาให้ถ่าย
มาตรงนี้ถ่ายได้กันมา
ถ่ายไหมคะถ่ายไหม
ถ่ายค่ะ
เออเนี่ย
ครับกล้องอยู่ไหนแล้วลูก
นี่เดี๋ยวทางนี้ก็ต้องไหนลูก
โอเคครับครับครับ กันนะครับ
ไปเห็นท่านเลยเนาะไปท่านเลยเปล่า รองเท้าก็ไม่ใส่น่ะ